สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องเล่าจะพาไปที่ที่หนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ลึกลับที่สุดของโลก ที่นั่นคือ Area 51 ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเนวาดา เงียบสงัดสุดลูกหูลูกตา อยู่ๆ คุณก็เห็นป้ายเตือนสีแดงเขียนว่า เขตห้ามเข้า ผู้บุกรุกจะถูกจับทันที มีกล้องวงจรปิดหันตามคุณ และบนยอดเขามีรถลาดตระเวนจอดนิ่ง เหมือนกำลังจับตาดูคุณอยู่ตลอดเวลา ที่นั่นแหละค่ะ คือ Area 51 หลายสิบปีก่อนที่นี่เป็นแค่ทะเลทรายที่ว่างเปล่า แต่พอสงครามเย็นเริ่มขึ้น รัฐบาลสหรัฐก็เปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นสนามทดสอบโครงการลับสุดยอด คุณอาจไม่รู้เลยว่าเครื่องบินสอดแนม U-2 ที่บินสูงจนโซเวียตจับไม่ได้ หรือ SR-71 Blackbird เครื่องบินเร็วที่สุดในโลกยุคนั้น รวมไปถึงเครื่องบินล่องหน F-117 Nighthawk ทั้งหมดถูกสร้างและทดสอบที่นี่ทั้งนั้นค่ะ พูดง่ายๆเลย Area 51 คือแหล่งกำเนิดเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำหน้าเกินยุค แต่ถ้ามีแค่เครื่องบินคงไม่ทำให้ที่นี่กลายเป็นตำนานหรอกค่ะ สิ่งที่ทำให้ Area 51 ดังไปทั่วโลก ก็คือเรื่องราวของ UFO และเอเลี่ยน ปี 1947 เมืองรอสเวลล์ มีข่าวลือว่ามีวัตถุลึกลับตกลงมา แต่บางคนบอกว่าเป็นจานบินจากต่างดาว แล้วซากทั้งหมดรวมถึงร่างสิ่งมีชีวิตประหลาด ถูกขนไปซ่อนไว้ที่ Area 51 นับตั้งแต่นั้นมาท้องฟ้าเหนือเนวาดาก็ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลยค่ะ ชาวบ้านเล่าว่าเคยเห็นแสงประหลาดพุ่งฉิวผ่านท้องฟ้า นักท่องเที่ยวบางคนบอกว่ามีเสียงก้องแปลกๆตอนกลางคืน และคนงานลับๆก็แอบอ้างว่าเคยเห็นร่างบางอย่างที่ดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ แล้วความจริงล่ะ ในปี 2013 รัฐบาลสหรัฐยอมเปิดเอกสารลับบางส่วน ยืนยันว่า Area 51 มีจริง และใช้ทดสอบเครื่องบินสอดแนม U-2 แต่ประเด็นที่ทุกคนอยากรู้ เรื่องเอเลี่ยนกลับไม่มีแม้แต่คำเดียว คำถามก็คือ รัฐบาลบอกความจริงแล้ว หรือยังมีบางอย่างที่พวกเขาจงใจปิดบังไว้ ปัจจุบัน Area 51 ยังคงปิดตาย มีกล้องตรวจจับทุกทิศ มีทหารลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืน ใครที่บังอาจเข้าใกล้จะถูกจับทันที เคยมีคนนัดกันในอินเทอร์เน็ตว่าบุก Area 51 เพื่อเปิดโปงความจริง แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้า เพราะทุกคนรู้ว่าการท้าทายเขตต้องห้ามนี้อาจจะไม่ได้จบลงแค่เล่นสนุก แล้วคุณล่ะคะ เชื่อว่า Area 51 เป็นเพียงสนามทดสอบเครื่องบินธรรมดา หรือว่าที่จริงแล้วที่นี่คือสถานที่เก็บซ่อนความลับจากดวงดาวอื่น บางทีความจริงอาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด แต่อยู่ที่ว่าคุณกล้าอยากรู้มันจริงๆหรือเปล่า ก่อนจากวันนี้ ขอให้กดคนละ1ไลค์1หัวใจ1 Subscribe 1กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ